สวัสดีครับ มาพบกับผมสหายอินทรชิต วันนี้เราอยู่กันที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาชมที่ดินติดภูเขาอีกหนึ่งจุด ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับ และก็ไม่ห่างจากชุมชนและความเจริญนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเนินเขานะครับ มีภูเขาโอบล้อมรอบตัวที่ดินเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกันว่าที่ดินมีลักษณะภูมิประเทศอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มจากทางเข้ากันเลยแล้วกัน ด้านหน้านะครับเป็นถนนเส้นหลักของอำเภออู่ทองที่มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเลขวัญจังหวัดกาญจนบุรี จากจุดที่อยู่นะครับ ไปถึงถนนเนี่ยประมาณ 250-300 เมตรนะครับ ที่มีรถวิ่งอยู่นะครับนั่นคือถนนเส้นหลักของอำเภออู่ทองที่มุ่งหน้าไปสู่อำเภอเลขวัญจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็จะมีชุมชนบ้านพักตากอากาศอยู่ตรงโซนนั้นด้วยนะครับ ที่มี อะไรนะกังหันสีขาวเห็นไหมครับ จะมีถนนสาธารณะเป็นทางดินเข้ามานะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นทางสาธารณะเนี่ยอ้อมรอบเขาไปนะครับ ทางเส้นนี้ก็จะมีถนนสาธารณะด้วยเหมือนกันเห็นไหมครับรอยเขา วันนี้ผมก็ได้รับคำเชิญจากพี่ตู่นะครับอบต.สุรเดชมีสมันนะครับ ก็ให้ผมมาช่วยรีวิวที่ดินแปลงนี้ให้นะครับ ตอนนี้พี่ตู่ก็พาลูกค้ามาดูที่ดินด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทางลูกค้าเนี่ยจะปิดไปจำนวนกี่ไร่นะเพราะที่สวยนะครับ เป็นถนนสาธารณะ เป็นพื้นที่โล่งมีต้นไม้ประปรายนะครับต้นไม้ก็เป็นพันไม้ป่า นะครับ ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนและถนนนะครับ น้ำไฟฟ้าต่อเข้ามาไม่ไกลนะครับ จากจุดนี้ไปถึงเสาไฟฟ้านะครับ ต้นสุดท้ายผมจะซูมให้ดู นะครับ จะเห็นเสาไฟฟ้าเสาขาวๆนะครับนั่นนะ ต่อมาท้ายไร่จากจุดนี้ประมาณสัก100 เมตรนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจที่ดินวิวเขานะครับ แบบนี้เลยอยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจากถนนเส้นหลักของอำเภออู่ทองเนี่ยแค่200 เมตรเศษๆเท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวเขาลูกใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วด้านท้ายเนี่ยก็ติดกับภูเขาลูกใหญ่เลย นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ ต้องการจะซื้อที่ดินแปลงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปิดไปจำนวนกี่ไร่นะครับ เพราะทางอบต.ตู่เนี่ยก็แบ่งขายได้นะครับ และสิ่งสำคัญในการมองหาที่ดินของผมนะครับ ผมก็จะต้องดูว่าบ้านชุมชนโรงเรียนวัดสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอยู่ใกล้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีแค่10กว่ากิโลนะประมาณ 12-13 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากถนนเส้นหลักเนี่ยแค่200 เมตรเศษๆนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวอำเภออู่ทองเนี่ยแค่10 กิโลหน่อยๆเท่านั้น แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเลยแค่ 30-40 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลเลยจริงๆนะครับ สำหรับวิวภูเขาแบบนี้นะครับ เป็นเทือกผาเลยเห็นไหมครับ ไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจยังไงก็สามารถทักไลน์ ID มาพูดคุยกับผมได้ครับที่ pichit4106 หรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมได้ที่ 0822900622 ผมยินดีรับสายครับ แต่เดี๋ยวเราลงไปดูรายละเอียดข้างล่างกันอีกดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บนรถกระบะก็จะมองเห็นแค่มุมแคบๆตอนนี้ทางอบต.ตู่นะก็ยังคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ สำหรับผมเดินลงมาด้านล่างแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม พันไม้ป่ายังอยู่อีกเยอะนะครับเนี่ย พื้นที่ค่อนข้างที่จะสวยครับ มีหินประดับด้วยเห็นไหมเราสามารถนำรถโคนะมาขุดหินขึ้นมาประดับได้เลย เดี๋ยวให้ขายที่นู่นได้สักแปลงก่อนเดี๋ยวมาซื้อด้วย จริงๆผมก็อยากได้นะครับแต่ผมเอาเงินไปลงทุนกับไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเลเนี่ยหลายสิบล้านเลย นะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะผมก็เพิ่งมาดูเนี่ยแหละเพราะพี่ตู่เนี่ยเป็นอบต.ในพื้นที่ครับ ภูเขานี่เป็นภูเขาหินนะครับภูเขาหินล้วนเลยแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นโอ้โห ในมุมมองของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนที่พัฒนาเก่งหรอกแต่ผมก็ประสบความสำเร็จมา พอสมควรแล้ว พอเห็นพื้นที่เนี่ยมันเหมือนแบบนึกถึงแกรนด์แคนยอนเลยมาเป็นผาหิน โอ้โห ผมจินตนาการเองนะถ้าผมซื้อที่ดินแปลงนี้นะ ผมจะขุดลำธาร ข้างภูเขา ขุดไว้ทำไม ขุดเอาไว้รับน้ำเวลาฝนตกน้ำจะลงมาจากภูเขาให้มันเป็นลำธาร ไหลมาด้านหน้าแล้วก็ลงสระณจุดใดจุดหนึ่ง เห็นปะมันก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะครับ พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยพื้นที่ป่าเนี่ยเรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นพื้นที่ป่าแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราใช่ไหม เราก็จะทำลำธารกันน้ำไว้ กันหินกันอะไรตกมาด้วยเป็นลำธารคูน้ำมันเลย นะครับ แล้วเราก็ช่วยกันตกแต่งด้านบนเนี่ยตัดต้นหญ้าวัชพืชอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆออกต้นไม้ใหญ่ๆเราก็เอาไว้ให้คงเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะพอเราขึ้นมาอยู่บนนี้รู้สึกว่าสวยนะ จะเป็นเนินเขานะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่าว่าเป็นพื้นลาดเอียงนิดๆนะครับ มีภูหินแล้วก็มีหินรู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยจะมีหินเยอะด้วยนะครับเพราะภูเขาเนี่ยเป็นหินด้านล่างนี่ก็จะเป็นหินน่ะน่าจะเป็นชั้นภูเขาอะ ในความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่าหินแถวนี้จะเยอะมากดูดิ ถ้าขุดตกแต่งให้ดีนะเข้าท่าเลยนะครับ ถ้าผมซื้อต้นไม้ป่าเนี่ยผมไม่เอาออกนะครับไม่เอาออก จะเก็บเอาไว้นะครับส่วนต้นเล็กๆต้นนี้ต้นหญ้าเนี่ยไถเอาไปแล้วก็ปูหญ้าทั้งหมด ทำเป็นร้านกาแฟทำเป็นลานกางเต็นท์ทำเป็นจุดสัมมนาอะไรเงี้ยได้เลยเพราะไม่ห่างจากตัวเมืองอู่ทอง แค่10 กิโลบวกลบโอ้โห และราคาถูกมาก ผมอะ บริหารแล้วก็พัฒนาไร่ตาหยามนะครับอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ขายไป 700-800 ไร่แล้ว อันนั้นนะผมขายต่ำๆมานะไร่ละ 120,000 บาท ห่างจากถนนเส้นหลักเส้นนี้เลยไปเส้นเดียวกันแต่ของเขาเข้าไปไกลอีก พอไปถึงสุดท้ายถนนนะเข้าไปอีกประมาณสัก 3-4 กิโลไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีนะครับ ยังขายได้120,000เลยขายไปแล้ว700กว่าไร่ตอนนี้ปิดโครงการแล้ว แล้วมาดูแปลงเนี้ยโอ้โห แถมอยู่ในจังหวัดสุพรรณนะแปลงนั้นอยู่ในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแต่แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นี่คือเรียกว่าต้นแจงนะครับยังไซส์เล็กอยู่ แต่พันไม้ป่าด้านในเนี่ยอีกเยอะเลยเวิร์กในทั้งหมดเลยเข้าไปข้างในอีก โอ้ สวยมากจริงครับ สวยเลยอะสวยเลยผมกล้าพูดแล้วสวยสวยมากเลย ผมว่าผมต้องเก็บเอาไว้อย่างน้อยๆสักไร่สองไร่แล้วแหละเอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศเฮ้ยสวยอะ สวยจริงว่ะ ความรู้สึกเหมือนอยู่ป่าจริงอะเหมือนไกลอะแต่มันไม่ไกลไงดูดิเป็นหน้าผาชันขึ้นไปแล้วมีต้นไม้ขึ้นอะเห็นไหม ดูดิ เห็นไหม โอ้ นี่ความรู้สึกผมอยากได้นะอยากอยู่บ้านแบบเนี้ย เสียดายจัด นะครับพี่เขาก็สนใจนะชอบเลยมาสองคนเป็นคู่รักมากัน ขออย่าให้พี่เขาซื้อยกแปลงนะให้ซื้อเก็บไว้บ้างผมจะได้ขอแบ่งบ้าง ดูดิ ที่ดินมีภูเขาโอบล้อมอ่ะนี่เขาเรียกว่าโอบล้อมจริงๆเลย รอบด้านเลยอ่ะ สุดๆที่ดินแปลงนี้สวยจริงครับสวยมาก ผมเพิ่งมาวันแรกเนี่ยพี่ตู่ให้มาช่วยรีวิวขายผมกลับอยากได้เองเลย เป็นครั้งแรกที่ผมมารีวิวขายแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อและผมภาวนาในใจว่าอย่าให้ลูกค้าซื้อทั้งหมด อยากจะเก็บเอาไว้ครับ นี่ถ้าเกิดผมไม่ลงทุนกับแปลงขุนเขาล้อมทะเลนะผมมาลงทุนที่นี่แล้ว เฮ้ยมันสวยจริงว่ะ ถ้าผมเอาผมอยากได้แปลงในป่า เพราะผมจะเก็บต้นไม้เอาไว้ในป่าส่วนแปลงนี้มันจะโล่งๆหน่อยส่วนข้างในต้นไม้ป่ายังเยอะมันยังใช้ประโยชน์อะไรได้นะ ต้นไม้ป่าเดี๋ยวนี้ก็มีราคานะ สวยจริงครับสวยสวยมาก ถ้าชอบก็ลองมาดูครับโทรมาได้เลย 0822900622 หรือจะทักไลน์ ID มาที่ pichit4106 โอ้ สวยจริงครับ ผมขอดูที่ก่อนแล้วกันไม่รีวิวแล้วชอบ ชอบมากเลย